สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
มากันเบิดบ้าน
FC รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน
มาเบิดมาเบิดแล้ว
Official ครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วบอกมีหกแปดเอา
ยัง ยังยังอันนั้นอันนั้นไป
พบ
อันนั้นมาใหม่
เอา
อันอันนี้อันนี้กุ้มไหมนะครับ มาไหม
มาใหม่อีก
อันนี้ผมมาต้อนรับเอาเลยนะซ้ออันนี้ของผมอันนี้ของผม
แม่
ยี่ห้านะบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาสิบเจ็ดมีนา
จองไว้แล้วไม่ใช่บอก
แม่น
เพิ่นคือว่าเพิ่นคุยไปแล้วเพิ่นทำเพิ่นคุยไปแล้วครับ
คุยไปแล้ว
ผมก็เลยมาต้อนรับเอาผมอยากเพิ่นไปเอาอันอื่นก่อน
อ๋อ
บอกให้เอาเอาวงไงเอาวงไงแหม
เออ เออ
แม่นโอแม่นโอขวดว่าสันแล้ว
ไม่
ควรควรจะเป่าเด้อรถแทนหน่วยหนึ่งมาแล้ว
ไม่สิบเจ็ดมีนาบ้านไหนคะแม่ อ๋อพระท่านได้จองไว้ตอนนี้
น่าเชื่อ
ว่าคนน่ะคุยกันในไลน์คือ
เพิ่นว่าคุยกับซ้อไปแล้วเด้อล่ะ
เดี๋ยวมาเส้น
อ๋อ
เหลือมาเซ็นสัญญาว่าซั่น
สิบเจ็ดมีนา
ว่าได้หน่วยหนึ่งไหมจ้ะที่แรกว่าวันที่ยี่สิบสี่บ่ได้บ่บ่เอาได้เอาวันที่ยี่สิบเจ็ด
พระท่านได้อันนี้ไว้แต่ว่าได้ไล่ไปแล้วบ่ค่ะ
ในรายละเอียดในไลน์เนาะ
อ๋อ อ๋อหน้าเชือกอ๋ออันหนึงมาที่ใส่อาจารย์หนูนึกว่าเป็นหน้าเชือกเลยหมูเศร้า
เอา ปั๊บ มาแปะฮะ
คนละอันว่าซั่น
คนละคนคนละคนคนละคนละคนละการการ
บ่เอาบ่
รายละเอียดว่าท่านได้คุยกันก็สอนนะ
ก็เลยบ่เอาบ่ก็เลยกลับบ่
เอาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวโซ่กลับอยู่นี่
เอา
นี่ให้เราโทรครับ
อ้าว
เอ้า
ลูกฉันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะโอ้ย
จ๊ะเอ
ยี่ห้ามีนาหกแปด
คุณน่ะรถแห่เฮากับบ่ธรรมดาเด้
เอ้ยยี่ห้ายี่ห้ามกราหกแปดเมืองพล
เออ
อันนี้วงใหญ่
อืม
อ๋อ
อ่าวงใหญ่
อะไรลูก
ยังตกลงราคากันบ่ได้อืมมันหกแปดเนาะ
อ่ะแล้วแกรับโทรศัพท์ให้แม่หน่อย
หกแปดมันก็ถึง
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้จ้างปีนี้ได้ราคาปีหกแปดเห็นปะ
จ้านายก
หกแปดก็สิขึ้นนี้
ไปนาเรื่อยเลย
อืมเอาไหมลอตเตอรี่
สรุปกระแสเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
กระแสซาลงแล้ว
อันนี้ก็รถแห้งได้นี่เดี๋ยว
ซาลงแล้วใช่ไหม
แต่ว่าบอสเอิ้นหาอยู่เมื่อคืน
หาพันว่า
<laughs> ล้างไหน
ไอไออำนวยอยู่ไสใจไออำนวยว่าซั่น
หาเลยค่ะ
เออหาตั้งไว้ที่ดิ
เอิ้นเอิ้นหาตะแตกอยู่
จ้าแม่
เอิ้นทางเวที
นี่
อ้าวใครใครใครขับมินี่มาน่ะ
ไม่อาจารย์ถือไว้ผมก่อนนะ
นะ
ผมเอารถออกกัน
ผู้ใดขับมินิมาเนาะบาดนี้ ป๊าดไอ้น้อครับ รถมินิของซ้อมานี่ ปกติบ่ได้ให้ขับกันง่ายๆเด้เนี่ย
เซี่ยวเซี่ยวขับมาส่ง
บ่บ่ฮู้นี่ปกติบ่ได้ให้ขับกันง่ายๆเด้สวัสดีครับ ท่านเอ้า
โอ้ท่านโอ้
สวัสดีค่ะ
ว่าว่ามันเจ้าภาพมาจ้างแหม
โอ้ท่านแป๋วสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ท่านแป๋ว
เอา หนูกะว่าสิมาจ้างงานนี่ล่ะเว้ยเข้าไปทั่ว
อ๋อ ซอแป๋ว ขับมินิซอแป๋วป๊าดเอาเอาเอา
หนูก็นึกว่ามันสิโอ้ป้าเจ้าภาพบอกค่ะ
พอได้แซว
แมนครับแมน
สวัสดีค่ะอาจารย์
ไป
แมนแมนสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
กลับแล้วหาบ่ไหวแล้ว
เพิ่นแล้วเหรอเตี๋ยเอาคือสิว่าเพิ่นกลับแล้ว
บ่บ่
ท่านเดี๋ยวให้โทรหาคนละคน
คนคนละกลุ่มคนละกลุ่ม
โอ้โห
เอามันครับ
อาจารย์เอารางวัลบ่ผมซื้อบัตรเดี๋ยวผมมีรางวัลนักเรียนนะ
ฮะ เอาแล้วงั้นนี่อันนี้สองหก
พศของผมนะ
ขอบคุณนะครับ
ฮะ
พศเกิดผมเอง
บ่คนละใบเอาบ่
ใบละจะบัตร
สองร้อยยี่ครับชุดสองร้อย
นั่นใบละละสิบ
ฮะ
เอามามาหาเดี๋ยวมีดวงน้ำกันเนาะ
คนละขั้นคนละคนคนละคน
ได้อยู่เนี่ยแต่ได้ได้ตัวไหนแต่ว่าบ่ได้ฝันอยู่ดีนะบัดไปดูการบ่ได้ตัวเลยฝันอยู่บ้านนี่
เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ดิ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับนี่ครับ
หนึ่งใบ
เดี๋ยวซ้ำนี่
เมื่อเหลือสนั่นเดี๋ยวแล้วก็โจกออกมาอีกแล้วมาให้เรียกเลย
อาจารย์เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้นะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนี้ก็ผมเดี๋ยวไปเอาสักนี่ละได้แล้ว
แล้วก็คูละสองร้อยยี่สิบ
ไม่อาจารย์โอเห็นไหมล่ะรถมินิไหม
อันนี้ขั้นใหม่เหรอซอ
ไม่คันเก่า
อ๋อ
หมายถึงว่ารถมินิเก่าใหม่
ตกใจ อ๋อแต่ถ่ายแล้วเมื่อกี้ว่าผมก็ผมจะแยกประเด็นเลยวะหลายประเด็น
ของเขาเป็นมือใดของใดก่อนนะ
ของพ่อมาจากไสนอกจานี่
มาใหม่อีกอันนี้นะเชือก
มาแต่หน้าเชือกจ้า
มาไม่อีกสิอ๋ออ๋อนะ
แต่ว่าน่ะว่าเป็นน้าเชือกเด้
อันนั้นเมืองพ้น
อืม ผมมาตอนผมมาตอนรับเอาเลยเด้นี่หน่วยหนึ่งนี่นี่คุณ
สอง
ไม่แต่ว่าน้าเชือกกันทั่วมาตอนที่ออกมาจาก
แป๊ว
แมนแมนแมน
บ้านเนาะไอ้เนาะ จ้าแม่มานางผีห้องผู้ใดเอาเอาเสือออกอ๋อ
พี่อะมาแม่พอไป
ไปเลยครับไปเลย
มันเขี้ยวขอหอมหน่อยอื
เห็นแต่เห็นแต่ในโทรศัพท์
ม อืมไอตาสร้างที่เก่าเหรอวะทีโทรศัพท์เปิดอะตุ๊ปูเนี่ยตุ๊ปูน้อยอื
ในโทรศัพท์
มอืมเอา
เงี้ยเงี้ย
มันเขี้ยวอืม
เขียนบอก
เออเขียน เดี๋ยวตกลง คุยละคงราคา
ที่แรกว่าสิเอาหน่วยสองว่าวันที่ยี่สิบสี่
เอามาขึ้นเหนียวเถอะ
วันนี้หลวงพ่อเพิ่นบ้าน
จ้ะ
มันเต็มโพดมาขึ้นสิบหาคำมาแล้วแล้วหยับลงมาวันที่สิบเจ็ดแล้วว่าได้หน่วยหนึ่ง
อืม
ที่บอกกันน่ะ
แม่ขอบัตรประชาชนหน่อยจ้ะ
ก็ว่าบ่ได้ออกมา
ของใครก็ได้ค่ะ
สิบเจ็ดได้ก่อนแม่สิบเจ็ดมีนะ
สิบเจ็ดมีนาจ้ะ
บ่เป็นหยังเอาที่อยู่ก็ได้
อืมเป็นหน่วยหนึ่งจะได้ลงหน่อย
ที่อยู่บ้านเลขที่สี่สี่สิบเอ็ดหมู่เจ็ดบ้านเราอีมัน
เดี๋ยวนะจ๊ะอืม กาแฟบ่ค่ะ เอามาโลดแม่น้ำดื่มน้ำ
วันที่มีสามสิบแล้วค่ะ
น้ำ เอากาแฟแล้วพอเนาะ หนาวกินแล้วหนาวก็เอา
แม่ซื้อยังค่ะ
เอา
รัดดาวันเอาคุยกันไปนี่
บ่เด้
บอกสิสิเขียนซื้อแล้ว
เดี๋ยวเราทาจันอัด
เบรกไปก่อนแมันบ่
แม่แม่แม่ค่ะน่าเชื่อ
เฮ้ยคือบ่ลงมาแห่อยู่หมอลำเฮียนพระองค์หมองเดียว
อุ้ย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 ไม่เจอกันนานคิดถึงกันมาก
ต้องเริ่มต้นจากคุณแม่ใหญ่
ไม่เจอกันนาน
แม่นบ่
มันสิบ่มันสิมันสิบ่หมดก่อนสิสามชั่วโมง
คิดถึงกันมาก คิดถึงกันมาก
บ่โดนข้อยเชื่อว่าบ่โดน
แต่แม่แมงวันอยู่ไหนแม่แมงวันอะ
เพราะว่าคนคนน่าจะบ่บ่ได้ไปถ่ายอยู่หม้อง
บ่
นี่
หั้นหม้องเดียว
คือหมู่เจ้าอย่าขึ้นไปพุ่น
เอาซื้อให้เนี่ย
หมู่ข่อยลงมาแม่นบ่
อ่า
ลงมาก็
อย่าให้อย่าให้คนไปฟ้อนอยู่เทิงหุ่น
แม
แม่นอย่าขึ้นไปมาถ่าย
่นแต่ว่ารถน่ะคือมันได้ตั้งขบวนมาแต่พุ่นจั่งซี้นะ
แม่นตั้งขบวนมันจะพุ่น พอแต่เฮามาฮอดเงินเงินเงินหมู่เจ้าแม่นบ่
อืม
เอาก็แช่หยัง
ก็สิกำกับล่ะเฮ้อ
แช่อยู่หั่นมันสิเป็นหยังแม่นบ่มันบ่ไปก็บ่เป็นหยังเด้
มันบอกบอกก่อนน่ะนะสามชั่วโมง
มันบ่
คลิปนี้อาจารย์โอมาคุ้มหมอครับคักแน่นบ่ดิ
แมนครับ ผมยัน ผมยัน ผมยันอวยไปทางอื่น
ยันว่าแบบน้อยเป็นเด้
แต่ว่าคุณแม่มามาเข้ากับเดียวเฮาเนาะมาหอดบ้านกันนี่เนาะแม่นบ่ล่ะ
ว้ายหนูแต่มาหอดปานนี้แล้วเนาะ
มักมักบักคักพุ่นล่ะครับ
มักบักคักแล้ว
เอออยู่
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆ
อีหลีเลยครับ
เออได้ยิน
ค่ะ
บ่ว่าหยังบ่ว่าจงใจมาเลยครับบ่บ่บ่ได้ว่าไปแวะว่าสิถามข่าวผู้ใด
แต่ชื่อเสียงเนาะ
เอา
เลยว่าเนาะ
ดีใจนะคะ เดี๋ยวหนูเอากาแฟมาแถมให้ก่อน
ขนาดซ้อ
เอากาแฟ
ขนาดซ้อ
หนู
มาแถม
ว่า
เอากาแฟให้ก่อนมาที่นี่
ให้อยู่
อืม
เอาเยี่ยมเอากาแฟมาแม่
มากแล้วเนาะ
บ่มักสิดันด้นมาปานนี้หรือบ่เคยได้ยินจักเที่ยเด้
ขนาด ซ้อเว้าคำเดียว พวกนี้ก็ยังบ่กล้า
ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในใจตัว
อืม
มักคักตัวได้ยิน
พิกัดของซ้อคือเก่าอะ
ครับ
แต่ชื่อเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านแพงนี่แหม
ม่วนครับการันตีครับการันตีม่วน
การันตีบ่บ่ต้องมาหนานักดนตรีกันแต่มวนอยู่ดอก
นี่แหละคันบ่ม่วน คันบ่ม่วนผมสิรับเอาหมดดอก
บ่ต้องมาหนานักดนตรีกันได้แล้ว
กายกายกายเวลาไปก็บ่เป็นหยังดอกผู้หัวหน้าแล้วอันนี้แล้วก็เลื่อนอันนี้ให้เราอยู่
ครับ มันก็
แล้วก็บ่เป๊ะดอกเฮือเนาะ
มันก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าถ้าบ่มีงานต่อน่ะถ้าบ่มีงานต่อมันบ่มีปัญหาดอก
ยัง อืมอย่างน้อยๆก็สิอันนี้แหน่อยู่อ่า
เพราะว่าคันมีงานต่อมันก็ต้องเร่งใช้เวลาเนาะ
เราเราต้องการเสียงถ้ามันบ่อัตคัดนี่จั่งใดเราก็แจกอยู่แล้ว
อืม
ทุกอย่างแม่นแม่นบ่ครับ ทุกอย่างอะ
ครับ
ของบริการน่ะ
ครับครับ
ผมก็ผมพอเข้าใจในส่วนบริการอยู่
ดีแต่มวนมวนแล้วว่าหันขี่รถมากับฟังหน่วยหนึ่งเนี่ยมาจะมาหอดเปีย
จำจำไปซื้อ
จะมาสิหลงทางไอ้ว่าได้ปิดซะ
จำหมู่เราไปซื้อหินเขาแถมเสื้อนั่นล่ะอืม
ครับ
อันนี้เพิ่นแถมเสียเฮาบ่ซั่นน่ะสาวน้อย
เปิด เปิดเบิ่งแต่ มันแถวเสียเฮามาติ
อืม
แถมเสียมาได้นุ่งได้เป็นสาวคือซั่นดอก
เอ้ย บ่ว่าเลยแจกกาแฟ
กะกะกันท่าถึงแม่นายเขายานว่าไปหอดวัดมันสิบ่นั่นนะเขาก็เจ้าก็ลงมาเจ้าก็บ่ต้องให้ได้นอนไปเป็นรัดหนารถไว้
แต่ว่าต้องให้ขึ้นไปเลยเอาแตรถเอาเอาแตรถแห่ขึ้นไปซื่อๆ
คือหนึ่ง เอาแต่รถขึ้นไปแล้วเป็น
แม
เออเอารถแห่แล้วก็ทางทางพวกผู้เฒ่าทางนั้นดิ
หมู่ของคนบ้านผมเท่านั้นผมว่า เชื่อ
มาถ่าย
เพิ่นก็
โลดว่า
อยู่นี้
สิลงมานำรถแม่นบ่ล่ะ
หนึ่ง
เออ
เชื่อโลดว่า
พวกผู้เฒ่าทางเพิ่นเพิ่นเฒ่าก็สิลงมานำรถ
เออ
รับรองว่า
บ่โดนดอก
ลงมาเร็วบ่โดนก็คอยคอยเป็นคนนั่นเองบ่โดน
อืม
แต่ว่าอย่าให้บ้านเฮาไปเด้เพราะบ้านเฮาข่อยบ่สามารถสิคุมได้เด้
มันสิหามได้อยู่ติหมู่บักนิ้วนี่หามได้ว่าซั่นเนาะ
มันสิลัดรถเฮามัน
ฮะ
หมู่นิ้วนี่
สิดันรถได้ที่แต่ว่าข่อยเห็นข่อยดอกว่า
บ่เด็กน้อยผู้นั้นมันบ่ได้อันนี้นะ
บ่บ่นี่ล่ะ
แต่เห็นข่อยเห็นแต่ข่อยเป็นสาวดอกว่าข่อยตาม
บ่นี่ล่ะข่อยเดี๋ยวข่อยจัดการเอง
เขาจะไป
รถไป
เชื่อโลด
ถ่ายรูปกันอยู่
ซื่อแต่เด้
เลยนะ
ทั้งหน้าเลยค่ะบัดนี้
แลลงมาเลย
ครับ
เออแล่นลงมาเลย
เฮาก็มาเรื่อยๆนั่นล่ะ
เวลาที่มันสิซ่านี่คืออั่น
เพราะว่า จากเขาไปบ้านของเราเหรอจากบ้านเขาไปบ้านของเราก็ไกลเติบอยู่เด้
ผมว่าหนึ่งส่วนสมมุติว่าจากคุณลงมาฮอดเรือนบ่ให้เกินชั่วโมงหนึ่งบ่ให้เกินอยู่แล้ว จากเรือนไปบ้านเนาะจากเรือนหมู่เจ้านี่อยู่แซ่อยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งออกไปวัดนี่ มันเหมือนชั่วโมงเราก็สิจบ
อืม
แม่นบ่แม่นใหญ่
ขอบแก้ว
มันบ่มีปัญหาดอกเฮาบริหารน่ะ
หนูต้องถ่ายรูปไงหนูรับงานไง
มันบ่มันอยู่ใน
วันนี้เราแพนรับงาน
องค์กรของมัน
บัสบัสใหญ่รับงานเอง
เอง ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
ไปพอมัน
น่า
ผมนี่บ่
หยอง
โอ้
บ่บ่
แม่ไปเข้าไปถ่ายรูปข้างหน้ากันแบบนี้
บ่บ่อันนี้ ก็คือ
ว่ามันหยังหรอกมันสิบ่ฮอดบ้านสามชั่วโมงน่ะนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวอีกนิดเดียวเอาแป๊วถือถ่ายรูป
ไปเห็นใจผู้คนเต้นแต่บอกว่าพอเรื่องไปมันสิบ่ได้เต้นดอก
ถ่ายรูปเอากาแฟมาถ่ายน้ำเลยนะคะแม่
หมู่เฮาน่ะบ่ได้
ไป
เพราะว่าหมู่เฮาน่ะบ่ได้
เอาหนูไม่ถ่ายรูปบอก
เพราะว่า
มาแป๊วถือกาแฟมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปหมู
เออถ่ายรูปหมูเอาเนี่ยเอาถุงให้ไหมกาแฟเฮาได้ไหมอะ
บอกกาแฟเอาได้แม่นี่แหละ
ตัวนี้เหรอค่ะแต่แฟนถืออันนี้
นะ เอารองเท้าออก
จ้างแล้ว
ถือแบบนี้หนูถืออันนี้อะ
ป้าเป็นตะอุ่นใจแท้สภาพแม่อะค่ะ
มา
เจ้าภาพอยากได้แฮงหรือมึงเด้อครับผมขอถามแหน่ว่าเพิ่นว่าสิจ่ายเงินมัดจำเท่าใดก็
อยากได้แห้ง
อ๋อหาพันเองค่ะแม่
โอ้
ค่ะพ่อพอดูจะได้กันนะหาพัน
อ๋อ
อ่า
บ่ทันได้คุยเรียงโอน
พอจิใจเหมือนกันเลยเด้อ
โอ้มันจะมันจำมันเหลือไปหาร้อยใครบ่
มาจำซื่อๆออกมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
มาจำหาพันค่ะแม่มาแม่
มาแม่โอน
มาแม่
มาค่ะ
เอาเลยมาข่าวกล้องด้วยกันเลยครับ มาเลย
มาถ่ายรูปกับน้องน้ำแพ้ลำเพื่อนผม
ลงเพจสาวน้อย
ปิดไปมันไม่ค่อยเสียง
มาแม่อ้วนเดี๋ยว
มาแม่ถือมาเจ้า
มาเลยครับ มาเขาเลยเขาเลยครับ
เดี๋ยวไป
ไปไปจับ
ไปเอามากลางไป
กาแฟกับแบ่งกันถือก็ได้ค่ะผู้ละกองก็ได้
ว่าแต่เขากล้องเนาะ
ลำแพงมอง
มันก็หน้าโลโก้กันตัว
เอาผู้สูงกับอยู่ข้างหลังก็ได้ค่ะ แม่มาอยู่ข้างหน้า เออคนตัวจะคอยมาบังกัน
อ่ะลำแพงลำแพง แป๊วแป๊วแป๊วอ่ะอ่ะถ่าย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 
อ่ะหนึ่งสองหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะคะ อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสอง
โอเคครับพี่น้องจ้างเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรถแห่หน่วยที่หนึ่งครับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จครับ
จ้า
เจอกันแน่นอนวันที่ 17 มีนาครับ อยู่อำเภอนาเชือกครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ